สวัสดีครับ ผมนายชนะวีนวลงาม ประธานชมรมกีฬา ทางชมรมกีฬา องค์การนักศึกษา กองส่งเสริมและพัฒนาความเป็นเลิศด้านกีฬา ขอเชิญชวนนักศึกษา คณาจารย์ และบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันวิ่ง PSRU MICRO MARATHON ครั้งที่ หนึ่ง ในวันเสาร์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยเส้นทางในการวิ่ง เราจะใช้เส้นทางในการวิ่งภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของเรา แบ่งประเภทเป็นสองประเภท ได้แก่ประเภทบุคคล และระหว่างคณะ ชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา ในวันที่ สามสิบ มกราคม เป็นต้นไป แล้วเรามาวิ่งกันนะครับ สวัสดีครับ